สวัสดีครับ วันนี้ถ่ายแนวตั้ง แล้วก็ถ่ายแบบเร็วๆนิดนึงนะครับ มีรถเข้ามาใหม่ แต่ว่า ผมได้มาไม่แพง แล้วก็กะว่าขายแบบไม่แพงกะขายผ่านมือเอานะครับ ก็คือเป็น SYM สี่ร้อย ไอ นะครับ คันนี้เป็นหัวฉีดเครื่องยนต์ สี่ร้อยซีซี นะครับ สีเทานะครับ เทาเหมือนเทาลัมโบนะ รถ มีร่องรอยตามการใช้งาน เบาะขาดต้องไปหุ้มใหม่ นะครับ ท่อมีท่อโอเวอร์ ท่อโอเวอร์นี่ท่อแท้เลยนะ แล้วก็มีโช้ค ของโชว่าเหรอ โอ้ น่าจะไม่แท้แล้วมั้ง เอาเป็นว่าไม่รู้แล้วกัน เอาตามสภาพนะ เออทะเบียนมีมีทะเบียนเรียบร้อย ภาษีขาดอยู่ น่าจะประมาณปีกว่าสองปีนะครับ ก็ไปต่อได้ ไปต่อแล้วก็ไปโอนที่ขนส่งเองได้เลย แล้วก็ทะเบียนเลขนี้เลยนะครับ หนึ่งกฟสามเจ็ดสอง เลขไมล์คันนี้อยู่ประมาณ แปดหมื่น กว่ากิโลนะครับ เครื่องยนต์ติดปกติ ขับได้ปกตินะครับนี่ ท่อดังอยู่ อ่า ประมาณนี้นะ มีเปิดเบาะด้วยไฟฟ้าได้นะครับ รถยังไม่ได้คลีนไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ขายตามสภาพขำๆแบบถูกๆ ถูกขนาดไหน เอาเป็นว่า สามหมื่นแปดพัน บาท มาเอาไป ใครเร็วใครได้ ขายตามสภาพ คุณเอาไป ล้างหน่อย หรือถ้าอยากให้มันใหม่ก็ไปทำสีใหม่หุ้มเบาะใหม่ ก็ ใช้งานได้แล้วนะครับ รถไฟหน้าอะไรก็ยังสวยงามอยู่นะครับ ไม่มีแตก ไม่มีร้าวนะครับ ชิลยังใสอยู่นะครับ พวกสภาพต่างๆ รถไม่มีล้มมานะครับ แต่ว่าก็ มีร่องรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ ประมาณนี้ สามหมื่นแปดพัน บาท โคตรถูกอ่ะ <laughs> โอเค สนใจไงก็กิ้งก้างมา สวัสดีครับ